ลงทุนอะไรที่ทำให้เงินงอกเงยได้มากที่สุด อ่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็อยากจะให้งอกเงยใช่ไหมปกติมีอะไรฮะก็มีแบบว่าไปฝากธนาคารใช่ไหมนะบางคนปล่อยเงินกู้นะฮะให้กับคนรู้จักกันนะครับอ่ามีเลยฮะบางคนก็เอาไปลงทุนพวกพวกอสังหานะครับบางทีไปซื้อห้องแถวสักห้องหนึ่งให้เช่าหรือทำโครงการโครงการหนึ่งบางคนไปซื้อหุ้นบางคนเอาไปซื้ออะไรทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่บางคนไปซื้ออะไรฮะสินทรัพย์ดิจิตอลอ่ะก็ประมาณอย่างนี้ที่มันจะงอกเงยถูกไหมแต่ว่าผมบอกเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากการลงทุนในอะไรฮะความรู้ครับทั้งหมดนี่อาจจะไม่งอกนะฮะอาจจะไม่งอกเงยเลยเพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณไม่ได้เริ่มต้นจากการลงทุนในความรู้นะฮะทำอะไรก็งอกเงยยากอย่าลืมกดติดตามผมวรัทภพ รชตนามวงษ์ครับ